รางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ idoliclinic ครับ เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ครับก็เราก็เป็นเอ่อ เป็นคลินิกนะฮะที่เริ่มต้นจากคลินิกเล็กๆนะครับของภูมิภาคภาคใต้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราผ่านมาเข้าปีที่สิบแล้วจนเราขยับขยายจนเป็นศูนย์ศัลยกรรมความงามแล้วก็ผิวพรรณนะครับของภาคใต้นะฮะ คือเราพยายามที่จะ practice หรือว่าทำงานเนี่ย based on ความซื่อสัตย์ของคนไข้นะฮะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ท่ามกลางคลินิกความงามที่ผุดเป็นดอกเห็ดเนี่ย เราเราคิดอยู่เสมอว่าความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะงั้น แปดเก้า ปีที่ผ่านมาก็เป็นตัวพิสูจน์ถึงแม้จะมี โควิดหรือช่วงที่ยากลำบากต่างๆผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่านมาได้อย่างอย่างอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะงั้นจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้องนะฮะแล้วก็ทาง ที เอช พี เอ นะครับที่ เอ่อ เลือกเรานะฮะให้มาอยู่ในในในวันนี้นะครับ ก็ จนคลินิกเล็กๆแต่ก่อนกลายเป็น ไอ ดี แอล Medical Group ในวันนี้นะครับ ก็เราก็วางแผนที่จะขยับขยายในปีหน้าและปีต่อๆไปก็ขอฝากไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แสดงความยินดีกับไอดอริด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้รวม นักธุรกิจแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จของประเทศไทยเอาไว้ในงานนี้อย่างคับคั่งจริงๆนะฮะ บางท่านต้องต่อสู้เพื่อธุรกิจของตัวเอง บางท่านเป็นไอดอลของบางธุรกิจที่เกิดขึ้นในที่นี้ในที่นี้เหมือนกัน เชิญน้องขวัญด้วยนะครับ แหม